เอาละครับท่านผู้ชม มึงว่ามันหลับหรือตื่นเอามันตื่นนะเนี่ย
สัตว์ เฮีย
เออเห็นไหม แสดงว่ามันตื่นจริง
ห้อง
ดูเหมือนแม่งหลับอยู่เนาะ
จะหลับแล้วเนี่ยจะกลับแล้วเนี่ย
กลับทำเหี้ยอะไรอ่ะ
จะทำงานน่ะ
กลับตอนนี้ห้าร้อยบาท
โอ้ยกูให้ยี่สิบบาทพอมาห้าร้อยอ่ะ
ตีนอีเหี้ยสามสี่โมงครึ่งห้าโมง
เออเออมึงจะเอากูห้าร้อย
เหี้ยอะไรมึงอ่ะ อ่า เฮ้ยมัน มันเหมือนหลับเนาะ เห็นเหมือนกันไหม อ้าวมันตื่นอยู่นะนี่มันเล่นเกมอยู่นะ เมื่อกี้มันหายไม่ทันแล้วตอนแม่งหลับตาแล้วอ้าปาก อันนี้ฮะภาพนี้เลยฮะ เนี่ยฉากฉากถนัดเลยครับ อ่ะยังดีมันเล่นเกมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักไม่แอบถ่ายฮะ เดี๋ยวเข้าเว็บโป๊เก็บข้อมูลเอาไว้ลงข้อมือฮะ อันนี้โต๊ะ วี ไอ พี นะครับ วันๆไม่ทำอะไรครับ
อ้าวพี่เอิญ
เล่นไฮไฟครับหลอกสาวมาซ้ำ
สาวไม่มาครับ
ซ้ำแล้วก็ทิ้งฮะ อ๋อมีข่าวเขาไปคนนี้ฮะ วันก่อนมีสาวมาหาครับตอนสี่ทุ่ม ถามหาบิ๊กครับ ตอนแรกก็ว่าแฟนไม่ใช่ครับ มาหายาบ้า
อืมเอาแล้ว
สองทีแลกยาสามเม็ด
จริงเปล่า
นะฮะ
จริงเปล่าพี่บิ๊ก
ไหนไหนไหนดูดิไหนดูขอดูสาวหน่อยโชว์
สวยขนาดนั้นเลยเหรอ
เชี่ย คอมสวยนะ สวยสวย อ่านี่ฮะเจอแล้วครับ สิงเอทลายปัตตภีครับ เราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะฮะ อันนี้แอคฮะปกติต้องยิ้มแล้วครับนี่แอคไว้ก่อนกูเจอกล้องนะฮะ โลฮาน ดูเวลฮะดูเวลทีฮะ สิบเอ็ดครับ ไม่เกินสามสิบสี่กูทายเดี๋ยวมันก็สร้างใหม่ โยกังฮะ
ผู้เล่นที่อ่อนที่สุดในโลก
อ้าวไหนตังมึงอะโอ้โห
อยู่นี่
นี่ฮะ ร้อยแปดสิบกว่าเอ็มครับ มีของดีเดลให้เขาแฮกตายฮะ เรามาดูไอ้เฮียนี่กันอีกทีนะฮะ หลับตาพิมพ์ครับ ขั้นเทพมาก แม่งสัมผัสด้วย นิ้วเดียวแม่งสัมผัสทั่วแป้นเลยอยู่ไหนวะ <laughs> เอ้าหมูยิ้มไหมอะ อดีตพระสังฆจายนะนี่ <laughs> นี่ครับ ช่างสี
ตลกเหรอ
โอ้
เห็นว่าทำอะไรอยู่เนี่ยคุยโทรศัพท์
โอ้โห โลหาน ดูดทั้งวัน ฮัลโหลหน่อย
ฮัลโหล
กิ้ว อันนะนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกชิ้นที่แปดนะฮะ
โอ้โหพัดลมไอ้เหี้ย
พัดลมนะ ใช้มานานกว่าหกสิบปี
พัดลมตัวใหม่
อันนะซื้อมา อันนี้อันนี้เขาตั้งขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า บาทนะ ต่อมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ฮะเขาแถมถ่านให้ด้วยนะครับ โอ้
พัดลม
พอพอพอ